ใครที่มีอาการเหล่านี้ต้องดูคลิปนี้ให้จบ หนึ่ง. มีความเหนื่อยล้าอ่อนแอ สอง. มีอาการชาและเสียวซ่าที่มือและเท้า สาม. มีอาการความสมดุลร่างกายไม่ดี สี่. ผิวซีดปากซีด บางทีก็ออกเหลืองๆด้วยนะ ห้า. มีแผลที่ปากหรือมุมปากมีรอยแผล เป็นแผลอาการแบบปากแตก หก. ลิ้นบวม เจ็ด. ปัญหาทางเดินอาหารหรือท้องร่วง แปด. ไม่อยากอาหารน้ำหนักลด เก้า. ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน บางทีก็ซึมเศร้า สิบ. ปัญหาด้านการรับรู้ สับสน มึนๆ งงๆ อื่นๆ ใครที่มีอาการเหล่านี้แสดงว่าคุณขาดวิตามินบี
ใครเป็นอาการเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าคุณต้องแน่ใจแล้วว่าคุณขาดวิตามิน บี รวม จัดนี่เลย Blackmore B Complex ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างก็คือ ช่วยบำรุงสมองเสริมความจำ ใครที่ทำงานหนักแล้วหลงหลงลืมลืมรู้สึกเบอร์เบอร์เนี่ยคุณต้องใช้ตัวนี้นะ B Complex ของ Blackmore เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มการเรียนรู้ การวิเคราะห์การตื่นตัวของสมองและช่วยลดความเครียดด้วยนะ แล้วใครที่มีอาการวิตกกังวลเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้ และประโยชน์ของ B Complex ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีความจำเป็นต่อระบบประสาท เนื่องจากมีความจำเป็นในการสร้างสารสื่อประสาท ช่วยลดอาการวิตกกังวลและเสริมสร้างกระบวนการคิดของสมองได้ ใครที่เบอร์เบอร์ทำงานหนักต้องใช้สมองเยอะๆเนี่ยต้องอจัดเลยนะ แล้ววิตามิน บี รวมเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญของการหายใจระดับเซลล์ ช่วยบำรุงผิวพรรณเส้นผมเล็บ และช่วยในการมองเห็นได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานที่ดีขึ้นของสมองและระบบประสาท บรรเทาอาการปวดศีรษะจากไมเกรน ป้องกันโรคซึมเศร้าที่มีสาเหตุจากความเครียดเรื้อรัง ใครที่ทำงานและมีความเครียดเนี่ยวิตามิน บี รวมช่วยได้นะทุกคนนะ ป้องกันไมเกรน ป้องกันการซึมเศร้าด้วย เพราะว่าถ้าทำงานเครียดมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นไมเกรน ใครที่เป็นไมเกรนบ่อยๆแสดงว่าคุณขาดวิตามิน บี นะ มีส่วนนะ นอกจากนี้วิตามิน บี รวมยังช่วยพัฒนาสมองสร้างสัญญาณสื่อประสาททำให้มีความจำดีขึ้นด้วยนะ แล้วอีกทั้งวิตามินเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยลดการสะสมของไขมันในเลือดด้วย และก็ยังช่วยสร้างฮอร์โมนลดความเครียดของต่อมหมวกไตด้วยนะ ทั้งนี้ก็ยังมีประโยชน์ต่อสารสื่อประสาทเช่นการคิดการรับรู้การมองเห็นการสัมผัสความทรงจำและจินตนาการ และยังมีส่วนช่วยให้การเจริญเติบโตด้วยนะ การสร้างพลังงานช่วยให้ระบบประสาทแข็งแรงร่างกายไม่อ่อนเพลีย ทั้งนี้วิตามิน บี รวมเนี่ยก็ยังช่วยในการปรับสมดุลของสารเคมีในร่างกาย ช่วยลดอาการเครียดคิดมาก และความกังวลลงไปได้ และก็ยังบรรเทาอาการทางประสาทด้วย อาการปวดศีรษะอาการขี้หลงขี้ลืมมึนๆงงๆอาการแปรปรวนหงุดหงิดง่าย ใครที่ขี้หลงขี้ลืมเนี่ยต้องจัดแล้วนะ และก็ยังเพิ่มสมาธิเพิ่มความจำด้วยนะทุกคนนะ ประโยชน์มากมายหลากหลายขนาดนี้ก็ต้องจัดแล้วล่ะ จัดไปเลยนะทุกคนคลิกได้เลยที่ลิงก์ตะกร้าเหลืองนี้ พบกับสินค้าสุดคุ้มใน Shopee คลิกได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน คุณจะได้พบกับสินค้าสุดยอดโปรโมชั่นที่คุณไม่เจอที่ไหนมาก่อน มีพิเศษเฉพาะลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมเท่านั้น กดคลิกเข้าไปได้เลย อยากได้สินค้าอะไรก็กดพิมพ์ค้นหาได้เลย ถูกสุดๆแน่นอนจัดไป